สวัสดีครับ วันนี้น้องเข้ามาอีกหนึ่งลำนะครับ NSR 150 R นะครับผม นี่สภาพเป็นแบบนี้นะ อยากจะขายทั้งคันจริงๆ แต่ติดที่ว่าไม่มีใบแค่นั้นเองนะครับ นี่สภาพโดยรวมนะ ฝาถังน้ำมันนะครับ กุญแจเปิดได้นะ สวิตช์กุญแจเปิดได้นะครับ กล่องแบตกล่องวาล์วอยู่ครบยกเว้นคาบู ท่อนะครับ คอเดิม คอเดิมนะครับ เชื่อมน่าจะเชื่อมสแตนเลสทรงเดิมมานะครับ ท่อเป็นท่อสร้างนะ งานสร้างงานเหล็ก ปึ๊บ ไส้เลื่อนฮะ ว้าว อะไรเนี่ย เครื่อง เฮ้ย ลูกโตหรือเปล่า แน่นๆแบบนี้ นี่สวยๆเลย เดี๋ยวจะระเบิดขายนะครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว นี่แรงจริงๆ ไม่ทันไรไมล์อยู่ 160 ให้ตายเถอะ ไหนหน้ากากแตกหักไหม หูยึดอยู่ หูยึดอยู่นะ ว้าว แน่น แน่นมาก อยู่ครบเลยหน้ากาก เฟรมเป็นไง แน่นดี ไหนดูสิ นี่ไอ้เจ้านี่ทำสีอะไรอะ <laughs> ไหนดูตรงนี้สิ อ่ะ ให้ตายเถอะ หูตรงนี้หักเฉยๆ นี่ ปึ๊บ โดยรวมแล้วสวยงามนะครับ เฮ้ย อะไรอะ อะไรเอ่ย โอ้โห YSS ด้วย หวานเจี๊ยบละเธอจ๋าคันนี้ เดี๋ยวระเบิดเลย ระเบิดเลยหมั่นไส้ โช้คไหนดูสิ ใสใส ใสกิ๊บ ซีลรั่ว โอ้โห เละอีกแล้ว ไหนดูสิ ว้าว ปัดเงามาด้วย โอเคครับผม ระเบิดนะครับ คันนี้ระเบิด